ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ที่นี่หมอชิตอาทิตย์นี้ พบกับการกลับมาของคู่ขวัญในตำนาน
อันนี้นี่คุณน้าคนสวยเขินมาก
เฮ้ย จริงไหมคุณกบบอกว่าศรรามเขาไม่ค่อยกล้าออกไปไหนหรอกช่วงนี้
เขาก็ด่า
ด่าว่าไอ้พี่
ด่าว่า
พูดปั๊บมันก็สวนพูดปั๊บมันก็สวนสามีที่ไหนมันจะทนได้มันยากยังไง
คือผมไปยืนเบื่อเขาอ่ะ20 เทค
เทคตรงคุณเลยเหรอ
ครับ
แล้วเวลาเขาร้องไห้เนี่ยมันขาดใจจริงๆนะ มันมีความร้องไห้ของความเป็นเมีย
ก็ว่าอันเนี้ย
เขาคิดถึงพี่บูปั๊บ
ไม่ได้
เล่นเรื่องนี้เสร็จอยากมีครอบครัวไหม
ไม่อยากครับไม่อยากครับไม่อยาก
อุ้ยกบยกอีกแล้วอ่ะ
กบก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่า
ก็บอก
ก็มีหน้าที่ยกไป
ทำไมถึงมีเมียน้อยคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่บรรยากาศตลาดน้อยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เบน
สนุกมากเลยค่ะ มีของกินเพียบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ